แฟนคลับใจหาย ศิลปินดังแจ้งพักงานวงการ สอง ปี เรียกว่าทำเอาแฟนเพลงใจหายกันเลยค่ะ เมื่อต้นสังกัดของนักร้องหนุ่ม Ravi VIXX ได้ออกมายืนยันว่า Ravi จะเข้าเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกขั้นพื้นฐาน Ravi ก็จะเข้ารับหน้าที่ในหน่วยบริการสังคม ด้วยเหตุผลด้านสุขภาพค่ะ ซึ่ง Ravi นะคะก็ยังได้โพสต์บอกแฟนๆผ่านทางโซเชียลมีเดียว่า ทุกคน พวกคุณคงจะเชียร์กันมากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ใกล้จะถึงนี้ ด้วยเหตุผลทางด้านสุขภาพ ผมจะเข้าทำหน้าที่ทหารในฐานะนักสังคมสงเคราะห์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ แล้วผมจะกลับมาทั้งนี้นะคะ Ravi ก็ได้มี plan ค่ะว่าจะปล่อยดิจิตอลซิงเกิล New Block Party ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ตามเวลาเกาหลีค่ะ ถือเป็นผลงานทิ้งทวนก่อนที่จะเข้าเกณฑ์ทหารนะคะ แฟนๆ อย่าลืมติดตามฟังกันค่ะ